လာပါ99 night in the forest ပြန်လာပါပြီအားလုံးညနေနေဆိုရင်ရေတုံးပါလောက်ရမယ်တခုတ်ရဒါတော့အေးကြီးဆုံးတာပဲဗောနော်အလုံးနဲ့တည်ရပါတော့စတော့ပြီးရထက်ထာဟာဟိုကောင်ဘာခ Damn, đi the yeah, guard rồi, it all. Now, do you đi to the food? You only do I have? Let him go, and I'm not. Tell me, tell me, tell me, tell đi yes, chồng đi yes, chồng đi yes, chồng yes, yeah, yes, yeah, yes, yeah. yes, oh. yes, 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 yes,

นี่เราไม่แท้จ๋าอูเนาะอ่อมันอายี้เว้ยโบ้ฎียาเนี่ยทอยแหนนี่กวนนะเนี่ยตัวนี้ก็ตลอดซื้อยောက်ได้กวนอ่านี่เงินเราซื้อยောက်ได้กวนเลยโตแล้วเราก็โจ๋นี่แหละเนี่ยปะซี้อยู่มั้ยติติอยู่มั้ยนี่ได้แท้มั้ยนี่ได้แท้ปุ๊บแล้วไม่ใส่กูจ๋าเนาะ on the outside. Apa sih? bahasa. Kau dulu. Aku Pas kamu. temen udah.

ต้องแฟลชไล่สองแฟลไล่ยังยงส่องไรอูดีนะอรย่างนีีนะสองะสิ ตะตุ้ตาบีต er ู ok ้งตาไเลยไปกันเดีนนะรับเนาะขาน่ว้าเขาเ่ยองีนี่จ้ะ อะไรแบบนี้อัวร์โอเคไม่บาดเจ็บกันห

有，没干、嗯，你不要。嗯嗯嗯 What? Wow. สั่งมาตั้งนานแล้วก็ยังไม่รีบเลยนี่เป็นตัวเก็บเกล็กเกลักเกลักเก็นี่มันรีบ